สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมออยู่กับแม่จิ๋วนะคะ ตัวนี้ชื่อจิ๋วนะคะ เป็นแม่ของน้องโอริโอจำโอริโอได้ไหมคะ โอ้สวัสดีใหญ่เลย อ่าอ่าใครเข้ามาให้โอริโอสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใครเข้ามาเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ โอ้โห เข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายได้เลยนะคะ วันนี้หมออยู่กับแม่จิ๋วนะคะ แม่จิ๋วตัวนี้นะ อันนี้ลูกของแม่จิ๋วชื่อน้องโอริโอจำกันได้ไหมคะโอริโอ ตอนนั้นตัวยังเล็กๆ ตอนนี้เริ่มตัวใหญ่แล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิฟซี่นะคะ อ่า น่ารักไหมคะเด็กๆ โตแล้วนะ อ่า ส่งหัวใจหัวใจมาให้โอริโอกับแม่จิ๋วได้เลยนะคะ อ่า วันนี้หมอโชว์โอริโอให้ดูที่เคยบอกว่าตอนนั้นสี่เดือน ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะคะ สวัสดีได้ด้วยนะ แต่ต้องมีขนมนะคะ อ่า วันนี้นะคะหมอจะให้มาดูอาการการเป็นสัดของแม่จิ๋วนะคะ ตอนนี้โอริโอห้าเดือนนะคะ แม่จิ๋วก็มีเมนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อ่า เก็บโอริโอไปก่อนนะ คราวนี้วันนี้นางเอกของหมอคือแม่จิ๋วนะคะ แม่จิ๋วน่ารักมากเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์ประภัยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ อี ซี แอล เอ ที นะคะ สวัสดีค่ะ คุณคมธนา สวัสดีค่ะ คุณสกุลตลานะคะ วันนี้หมอจะมาให้ดูอาการการเป็นสัดครั้งที่แล้วเป็นหมาใหญ่นะดูยาก อันนี้เป็นหมาเล็กจะดูง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเขายอมให้หมอจับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรพิมลนะคะ อ่า เวลาที่ อ่า เป็นสัดนะคะ จะสังเกตอาการยังไงบ้างนะคะหนึ่งเนี่ยบางตัวจะไม่ค่อยกินอาหารนะคะ สนใจแต่นอกบ้านนะคะ อยากไปเดินข้างนอกเนาะ อยากไปหาตัวผู้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีอาการก็คือเป็นประจำเดือนนะคะ ขออนุญาตโชว์นะลูกนะ อ่า ตัวสังเกตนะคะ จิ๋มเขาเนี่ย จะบวมนะคะ บวมมากเลย แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆเป็นเลือดนะคะ ออกมาจากบริเวณนี้นะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องกักบริเวณดีๆ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะโดนขึ้นผสมได้ง่ายนะคะ อ่า เห็นไหมจิ๋มบวมเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ บางตัวเนี่ยก็จะเริ่มมีแบบนมตั้งเต้านิดๆนะคะ แต่ยังไม่ได้เรียกว่าท้องนะคะ คือเรียกว่าลักษณะของการเป็นเมน เอ่อ เป็นสัดนะคะ เราหมอเรียกเมนแต่จริงๆเขาจะเป็นลักษณะเลือดนะคะ อันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีทุกเดือนนะคะ บางคนเข้าใจว่า เอ๊ะ เขามีทุกเดือนจริงๆ เขามีหกถึงเจ็ดเดือนครั้งหนึ่งนะคะ รอบที่แล้วที่มีเมนก็มีน้องโอริโอไปนะคะ รอบนี้ไม่รู้จะมีใครมาหรือเปล่าเนาะ อ่า แล้วก็วิธีการป้องกันนะคะ ในกรณีที่เราเลี้ยงอยู่ในบ้านนะคะ ไม่อยากให้เปรอะเปื้อนเฟอร์นิเจอร์นะคะ อาจจะใช้การใส่แพมเพิร์สนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ไม่ได้มีแพมเพิร์สน้องหมามาเนาะแอบใช้แพมเพิร์สเด็กน้อยมานะคะ อ่าไม่ได้โฆษณาแพมเพิร์สให้ใครนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีการเตรียมเลย ก็อันนี้เป็นแพมเพิร์สของเด็กทารกนะคะ ไซส์เล็กนะคะ อันนี้นะ หมอก็ตัดนะคะ วิธีการก็คือตัดขาสองข้าง เพราะว่าเขาตัวเล็กมากเลย ไม่สามารถที่จะใส่ทั้งหมดได้นะคะ หมอก็ตัดขาออกมานะ แล้วก็ตัดบริเวณนี้นะคะ เป็นหาง แล้วเวลาสวมนะคะ ก็คือสวมขาแล้วก็เอาหางออกนะคะ แล้วก็ปิดไป ทำง่ายมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวหมอขอทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรียกแม่เขามาช่วยหมอจับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่มาช่วยหมอจับนิดนึงนะคะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ อ่า นิดนึงนะคะ อ่า น้องน่าตื่นมาก มีคนบอกนะคะ ระหว่างนี้อ่านคำถามก่อนนะ มีปอมค่ะ อายุแปดปีจะเป็นต้องทำหมันไหมคะ ตัวเมีย การทำหมันป้องกันการเป็นมดลูกอักเสบได้นะคะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของอ่าการเป็นมะเร็งในเรื่องของรังไข่ได้ด้วย แนะนำทำหมันนะคะ อายุจะยาวกว่าเนาะ โดยที่ไม่ทำนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ คุณ T O R P A T T นะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวัชรายุทธ ขอบคุณนะคะ อ่า บอกว่าได้ความรู้ดีมาทุกวันเลย รอครับนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวหมอจะมา จัดการอุ้มให้นะคะ อ่า นี่นะคะ คุณแม่เขานะ
เอ้ยอย่า
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หมอจะใส่ให้ดูนะ วิธีการใส่นะคะตะกี้แอบใส่ไปนิดนึงแล้วเนาะ ก็คือ เดี๋ยวนะ
ติดเลย
มันจะติด พอติดแล้วมันจะแกะยากมาก อันนี้ใส่ตะกี้ใส่ลองนะ อ่ะ วิธีการนะคะ อันนี้ขาหน้า เอ่อ ขาหลังนะคะ ใส่ขาหลังนิดนึง ใส่ขาหลังนิดนึง นี่พอแม่จับแล้วจะดิ้นนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้นะคะ จับใส่แบบนี้นะ จะมีอีกตัวหนึ่งมาช่วยใส่ด้วยนะ ข้างล่างเห็นไหม <laughs> ข้างล่างนี่พยายามนะคะ เป็นตัวผู้อยากขึ้นเขามากเลย ไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้ว เพราะว่าให้แยกนะคะ ตัวเมียเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ เมื่อยอมรับการผสมหมายถึงมีภาวะไข่ตกนะคะ มีโอกาสที่จะ ติดผสมง่ายนะคะ อ่า จะยากนิดนึงเนาะ เราสองคนเนาะวันนี้ อ่า แล้วเราก็จะแปะข้างหลังแบบนี้นะคะ เอาหางสอดมานะ อ่า สอดมาแบบนี้แล้วก็แปะปกติแบบนี้ไปนะคะ อันนี้แอบ แอบคุยนิดนึง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว มาให้ดูแค่นี้พอ เพราะว่าที่แปะมันแอบจะหลุดนะคะ อ่า อ่านต่อนะคะ คุณพรพิมลบอกว่าน้องน่ารักมากค่ะ ในระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรเข้ามาคุยได้เลยนะคะ อ่า อ่าสวัสดีค่ะคุณปีชาวัคซีนแมวฉีดเองได้ไหมถ้าเกิดว่าเคยฉีดวัคซีนอยู่แล้วเองนะคะสามารถฉีดให้ได้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะคุณจุ๊บจุ๊บนะคะ อ่า ทำหมันดีที่สุดคุณเอ่อส้มบอกมานะคะ อนันทชัยบอกคุณอนันทชัยบอกว่าคุณหมอยิ้มหวานขอบคุณค่ะ มีเมนครั้งหนึ่งกี่วันประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะคะแต่ถ้าเป็นหมาเล็กอาจจะประมาณ เก้าถึงสิบสอง วันโดยประมาณและช่วงที่ผสมติดได้ดีที่สุดก็คือช่วงท้ายของการเป็นเมนนะคะ อ่า คุณหมอน้องแมวเพิ่งคลอดต้องรอนานเท่าไหร่คะก็บอกว่าประมาณเดือนครึ่งนะคะเราให้ลูกลูกแมวหย่านมก่อนนะสวัสดีค่ะคุณแม่น้องจิ๋วจี๊ดคุณแม่น้องตะก้านะคะ อ่า สวัสดีค่ะคุณกิตติยานะคะ แมวหลังทำหมันตัดไหมกี่วันคะ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ คุณ บี โอ ดับเบิล ไอ บอกว่าน่างงเลยนะคะ อ่า คุณจุ๊กจุ๊กบอกว่า น้องหมากิน อาหารควบคุมโรคนิ่วสรูไว้แพงมากคือจะต้องบอกก่อนว่าแนะนำให้กินอาหารนิ่วนะคะเพราะว่า มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นนิ่วใหม่ได้นะคะ ถ้าเรากินป้องกันไว้เนี่ยการกลับมาก็จะเป็นต่ำลงนะคะ นะ ตอนเจ็ดเดือนยังไม่เป็นเมนเลยน้องหมาบางตัวเนี่ยจะเริ่มเป็นช้าที่สุดนะคะประมาณปีปีหนึ่งถึงปีกว่าๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณปีชาบอกว่าไม่เคยฉีดครับถ้ายังไม่เคยฉีดต้องพาไปฉีดกับคุณหมอนะคะเพราะว่าการฉีดโดยเฉพาะในแมวเนี่ยเขาจะดิ้นเก่งมากเลยนะคะ อ่าคุณเอมแอบแซงบอกว่าแอบส่องคุณหมอได้เลยค่ะ ช่วงท้ายของการเป็นเมนช่วงไหนถ้าเป็นหมาพันธุ์เล็กเนี่ยจะช่วงผสมติดง่ายในช่วงวันที่เก้าถึงสิบโดยประมาณนะคะเขาจะมีโอกาสที่จะติดลูกได้ง่ายนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงของการตกไข่นะคะ คุณณัฐยาบอกว่าตัวผู้เลี้ยงตัวเดียวควรทำหมันไหมคะหมอแนะนำทำหมันนะคะเพราะว่าการทำหมันในตัวผู้เนี่ยนอกจากป้องกัน โรคทางฮอร์โมนและยังสามารถป้องกันในเรื่องของ ต่อมลูกหมากโตซึ่งมักจะเป็นในอายุห้าปีขึ้นไปนะคะอาการก็อาจจะมีการฉี่ ที่เหมือนฉี่มีปัญหา หรือว่าอาจจะเบ่งอึมากกว่าปกตินะคะ สงสารนะไม่อยากทำหมันทำหมันและอายุยืนกว่านะคะอะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ค่ะ หมาเวลาทำหมันตัดไหมกี่วันกี่วันตัดไหมนะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ที่บ้านมีโกลเด้นถ้าใส่แพมเพิร์สน้องกัดออกต้องขังไว้ตลอดเลยค่ะ อาอาจจะต้องกักบริเวณไว้นะคะ โดยเฉพาะหมาใหญ่แพมเพิร์สช่วยไม่ได้นะคะ เพราะเขากัดออกได้ แต่ถ้าเป็นหมาเล็กเนี่ยแพมเพิร์สพอจะช่วยได้ แต่ดีที่สุดคือการแยกเลี้ยงนะคะ ไม่แนะนำให้อยู่กับตัวผู้นะคะ ถึงแม้แบบตัวผู้ขึ้นไม่เป็น อย่าเชื่อใจนะคะ ตัวผู้สามารถทำท้องได้นะคะสำหรับวันนี้หมอกับแม่จิ๋วก็บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่